เดิน
ฝัน
เดินรับให้ได้ เดินรับให้ได้
นี่นะคะต้องถอดรองเท้าเปล่า แต่เราต้องเดินไปข้างหน้านู้นนะ ทันทีอยู่ข้างหน้าแล้วอ่ะ งั้นเราต้องไปฝันอย่าไปอยู่ริมถ้าริมแล้วเขาจะไล่เราออก สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กันที่สีลมนะคะตอนนี้เริ่มไหลมานี่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเคยจะไปยิงโทษนะคะถ้าเวลาขับรถถอดรองเท้า เพิ่งมาครั้งแรกเลย ไม่รู้
เห็นเยอะเหมือนกัน
นี่นะคะเขาบอกว่าต้องถอดมาถึง เพราะว่าขบวนมายังไงเขาก็ต้องไล่เราอีก เราอย่าไปที่พึ่งมาก
แยกไฟแดงเลี้ยวขวา
ขออยู่ตรงนี้ได้ไหม
มันต้องหาทางออกให้ได้ไง
เออ
แล้วเราจะ หลังได้ มันเลยมาแล้วไง
คือเราจะอยู่ไกลพี่พึ่งมากเลยนะตอนเนี้ย
ใช่
ทุกคนคะหรือว่าเราจะเดินย้อนกลับไป
ไปตรงไหนล่ะ
ถ้าเขาดันเดี๋ยวเขาก็ดันเราเข้าเอง กลับไปก่อนไปกลับไปหาพี่พึ่งก่อนเพราะว่าพี่มองว่าถ้ายิ่งเราเดินไปมันจะไกลพี่พึ่งอีกไง ฝั่งนู้นเขาเป็นซุ้มเราอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มันไม่ใช่ซุ้ม เราไม่มีที่ไปอะขวัญถ้าไม่งั้นเราต้องไปแยกไฟแดงเลี้ยวขวาแล้วเราโทรหาพี่พึ่ง
ใช่หรือไม่ก็ต้องออกไปข้างนอกอ่ะ เนี่ยเราต้องเลี้ยวเข้าออกข้างนอกเนี้ย
ต้องออกนี้เหรอ
เออ
งั้นก็ไป
เขาซุ้มมาแล้ว
ของบอกให้ไปข้างนอกเลยครับ ตรงนั้นห้ามเข้านะครับห้ามออกนะครับ เดินได้ไวเลยครับไวเลยครับ
ขบวนมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
ที่เลยนะครับ ขบวนมาแล้วครับขอเร็วๆหน่อย ความร่วมมือทุกท่านไม่เดินย้อนแล้วนะครับ
ออกไปแล้ว
ไม่เดินย้อนขึ้นมาขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ
แล้วหนูหนูอยู่ ไหมคะ
ร่วมมือลึกเลยนะครับราชรถเรานะครับเกิดการติดขัดตรงนี้นะครับก็มาถึงนะครับ
ของที่คนอื่นนะก็ว่าค่ะ
มาก เดี๋ยวครับเจ้าหน้าที่จะจูงมือเห็นไหมครับด้านแนวกั้นเชือกเราจะมีเจ้าหน้าที่เดินไต่เส้นไป
เข้าเข้า
นะครับขอความร่วมมือให้ท่านลุกขยับก่อนขบวนจะได้มาเร็วในปีนี้ของทุกๆปีครับ ขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือทุกท่านจริงๆครับ
ลุกเลยเขาลุกแล้วเราก็ถอย ลุกแล้วเราก็ถอย
ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ ตอนนี้ลุกขึ้นขยับก่อนนะครับแนวกั้นเชือกมาด้านนี้แล้ว ไม่เดินย้อนลงแล้วนะครับขอความร่วมมือไม่เดินย้อนลงแล้ว ครับถอดรองเท้าด้วยนะครับในขบวนถอดรองเท้าด้วยเราจะไม่เดินย้อนแล้วนะครับเราจะไม่เดินย้อนลงแล้วนะครับ ขณะนี้ราชรถมาแล้วนะครับ เราจะไม่เดินย้อนลงท่านใดที่สวมรองเท้าอยู่ถอดรองเท้าครับ ถอดรองเท้านะครับ
นี่นะคะ ทุกคน รถขบวนไซเรนมาแล้วนะคะ ดวงเรามากเลยค่ะมาไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ ปีแรกด้วย อ๋อ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ พี่ฝัน หกไม่ได้แล้ว นี่นะคะ บรรยากาศ บรรยากาศ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่าวันนวราตรีนะคะ
ลุกยืนแล้วขยับ นั่ง นั่ง พี่รถขึ้นแล้วพี่ขยายทางเนี้ย ขยายไปขยายไปเรื่อย
ความร่วมมือขบวนจะผ่านไปไม่ได้นะคะ เร็วเร็ว คนไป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  โทษค่ะ เก็บรองเท้าไว้ข้างหลังค่ะ